สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธครับ ตอนเย็นๆนะครับนะ ตอนเย็นๆฝนตกพรำๆนะครับนะวันนี้ช่างแก่เนี่ยครับ เอาดาบหลุดจองนะครับ เอาดาบ เอ้ยไม่ใช่เอาดาบ เอามีดหลุดจองมาขายนะครับ มี4เล่มนะครับ อันนี้เป็นมีดสั่งทำนะครับนะ มีดสั่งทำพิเศษนะครับนะ ก็ ทีแรกก็ สั่งมานะครับ สั่งมาชุดหนึ่ง4เล่มนะครับ ตกลงราคากันที่2เล่มละ 2,500 นะครับ เป็นเนี่ยครับ เป็น เหล็กแบริ่งนะครับ เหล็กแบริ่ง แล้วก็เป็น ด้ามประกับนะครับ เนี่ยด้ามประกับสันหนาประมาณ6มิลขึ้นไปนะครับนะ6มิลขึ้นไปเป็น ทรงโบวี่นะครับ มีร่องเลือดสามร่องนะครับนะ ตอนแรกก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับนะ ก็ ตกลงกันที่ 2,500 นะพอทำเสร็จแล้วนะครับ แจ้งไปนะครับ เขาบอกว่าตกลงกันที่ 2,000 นะครับ <laughs> หายไป500นะครับนะ ผมก็เลย ก็มีหลักฐานอยู่นะครับ ในไลน์ใน ข้อความนะครับ ก็ เถียงกันไปเถียงกันมานะ ผมก็เลยว่าขอ ยกเลิกการซื้อขายกันนะครับนะ มันไม่ใช่อะไรครับ คนเรามันต้องมีสัจจะนะครับนะ ก็ไม่เป็นไร แต่ทีนี้ว่า ผม จะ ทีแรกผมตั้งใจจะขาย 2,500 นะครับ แต่พอดีมีอุบัติเหตุอะไร ทางข้อตกลงบางอย่างนะครับ ผมก็เลยเอามาขายเอง ผมจะขายให้ มิตรรัก FC ผมนะครับ ในราคา 2,000 พอแล้วครับนะ คนที่สั่งเนี่ยต่อรองผม 2,000 ผมไม่ขายนะครับ ทีแรกเนี่ย ทีแรกตกลงกัน 2,500 นะครับ จะให้ผม 2,000 ผมไม่ขายนะครับ ผมก็จะเอามาขายเองนะครับ ให้ FC ช่างแกะดีกว่า สบายใจดีกว่า 2,000 นั่นแหละ <laughs> ครับเป็นมีดไอ เหล็กแบริ่งเลยนะครับ เนี่ยนะ เหล็กแบริ่งเนี่ยอย่างดีเลยละ ฟันเหล็กเนี่ยเป้งปังเป้งปังได้เลยอะ นะครับ ฟันเหล็กฟัน ได้หมดนะครับ คมเนี่ยครับคม ใช้เป็นมีดเนี่ยนะครับมีดเดินป่ามีดแคมปิ้งนะครับนะ มีดแคมปิ้งเดินป่านี่แหละนะครับก็ ในราคา 2,000 นะครับนะใครไวก็ได้นะครับทักมาเลยใครมีปัจจัยที่พร้อมก็รีบโอนมาเลยนะครับนะ ก็ เป็นมีดเลยเดินป่ายาว กี่นิ้วอ่ะเนี่ยยาวเท่าไหร่10ยาว10 นิ้วนะครับนะ ยาว10 นิ้วด้ามนี่ไปเท่าไหร่ละด้ามมา6 นิ้วแล้วครับนะ ยาว เนี่ย40 เซนนะครับนะ16 นิ้วอ่ะกำลังดีแล้วครับนี่นะ เป็นมีดเดินป่านะครับนะครับ ก็ จะขายให้ FC ช่างแกะดีกว่านะครับสบายใจดีนะครับนะ ก็ เป็นมีดที่ดีทุกเล่มนะครับคมเนี่ยคมทุกเล่มไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยปาดสมุดเป็นร้อยร้อยแผ่นได้เลยครับนะ ไม่ต้องไปลองกระดาษแผ่นเดียวนะครับนะก็ เป็นมีดใช้งานนะครับมีดเดินป่านะครับใช้งานติดรถติดลานะครับเป็นทรงโบวี่ด้ามเนี่ยครับด้ามประกับนะครับด้ามประกับอย่างนี้ครับ อันนี้มีหมุดทองเหลืองนะครับยึด2อันนะครับ ฝักก็เป็นไม้สักทองนะครับไม้สักทองนะครับเนี่ย ไม้สักทองผมมีคาดเชือก2เส้นแล้วก็คาดเนี่ยครับคาดป่านนะครับอันนี้เขาเรียกเชือกป่านนะครับ อย่างละ2เล่มนะครับนะ ก็ ให้ FC ช่างแกะแล้วนะก็ไม่ได้บอกขายที่ไหนนะครับนะ ก็พอดีตกลงกันไม่ได้นะครับนะตกลงกันไม่ได้ก็เลยเสียอารมณ์นะครับก็เลยไม่ขายนะครับไม่ขายแต่ เนี่ยครับแล้วก็เอามาให้ FC ช่างแกะใช้ดีกว่ามีอยู่แค่4เล่มนะครับผมจะขายอันเนี้ยล็อตนี้ออกถ้าใครไม่ทันนะครับสั่งไว้นะครับ สั่งไว้ได้นะครับผมจะทำขึ้นมาอีกนะครับในราคาเดิมนี่แหละนะ วันนี้ขออำลาก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ